วันนี้จะมาพูดถึงการที่เราพอใจในสิ่งที่มี ยินดีกับสิ่งที่ได้รับนะคะเพื่อนๆ แม่แดงวิไลนุชก็ คือต้องพอใจในสิ่งที่มีค่ะ เป็นแม่ค้าข้าวมันไก่ มีอาชีพประจำนะคะ และก็มาทำออนไลน์ด้วยการมาสร้างตัวตนในเพจแม่แดงวิไลนุชนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่พอใจเป็นที่สุดนะคะ ว่าเรากล้ามาออกกล้องกล้ามาลงมือทำทั้งที่เป็นคนผู้สูงวัยเป็นคนอายุเยอะๆนะคะเพื่อนๆ แต่ก็มาลงมือทำทำซ้ำทำสม่ำเสมอ เพราะเราพอใจสิ่งที่เราลงมือทำลงไปนะคะ แล้วก็พอใจในสิ่งที่เราได้รับนะคะ ทุกคนการได้รับหมายถึงเพื่อนมากดไลค์กดแชร์ให้ เพื่อนมารับรู้ว่าเราพูดอะไรไปแล้วกดไลค์ให้นะคะ อาจจะพูดซ้ำๆ ก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นคนที่มาออกกล้องด้วยการ ลงคลิปยาว นะคะ เป็นบางครั้งเป็นบางโอกาส เพราะว่าเรามาสร้างตัวตนให้คนจดจำสร้างตัวตนให้คนรู้จักนะคะ โดยแม่แดงวิไลนุชก็ออกมาลงมือทำทุกวันทำซ้ำสม่ำเสมอ แล้วก็เพื่อนๆไม่ว่าคลิปสั้นคลิปยาวนะคะ วันนี้ก็มาบอกเพื่อนๆว่า เราต้องพอใจในสิ่งที่มีนะคะ เป็นสโลแกนหรือว่าเป็นคติประจำใจนะคะ เพราะว่าถ้าเรา อยากได้อยากมีเหมือนคนทั่วไปที่เขาทำสำเร็จแล้วมันจะไม่ได้ค่ะทุกคน หลายๆคนเขาทำสำเร็จเขามีเงินมีเงินเข้าทางอากาศนะคะ มี สำเร็จผ่านทุกอย่างนะคะ ผ่านไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาววิดีโอ stream วิดีโอ on demand อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ Facebook มอบให้นะคะ แต่เราก็มาทำหลายๆคนมาทำแล้วท้อค่ะทุกคน ไม่ต้องท้อนะคะ เราต้องพอใจในสิ่งที่เราได้รับ เพราะการทำทุกอย่าง มันต้องมีเพื่อนมาดู มีเพื่อนมาชม ต้องมียอดวิวค่ะ เพื่อนๆต้องมียอดวิว ยอดวิวจากการที่เราเล่น Facebook ด้วยกัน เล่นเพจด้วยกันนะเพื่อนๆ เพราะไม่มีใครมาดูก็ไม่มียอดวิวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ และก็ยินดีสิ่งที่ได้รับนะคะ ทุกคน ยินดีค่ะ ต้องยินดี เพราะว่าถ้าเราท้อเราคิดมาก เราเพลียเราอ่อนแอนะคะ เราอาจจะหลุดไปจากหน้าจอมือถือ เราจะอาจจะปิดตัวเองไปจากหน้าจอมือถือนะคะ ทุกคน และแม่แดงวิไลนุชก็มีเฟซค่ะ ก็ผ่านแล้ว ผ่านแล้วก็ได้มีรายได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็ออกมาสร้างเพจเพราะจะมั่นคงและก็ยั่งยืนค่ะทุกคน ก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะ และต้อง ยินดีกับสิ่งที่ได้นะคะ ทุกคนประมาณนี้ค่ะ บายค่ะ